ดวงดาวโผล่คอมเมนต์กบสุวนันท์หลังโพสต์แสดงความยินดีกับสามีบรู๊ค ดนุพร หลายคนรู้จักกันดีสำหรับกบสุวนันท์ฉายานางเอกขวัญใจมหาชนตลอดกาล โดยทางด้านกบสุวนันท์ได้แต่งงานกับบรู๊ค ดนุพร มีลูกด้วยกัน2คนคือน้องณดาและน้องณดล ทั้งนี้ทางด้านบรู๊ค ดนุพรก็เป็นอดีตนักแสดงดังที่เบนเข็มเข้าสู่เส้นทางการเมือง ซึ่งตอนนี้อยู่ในสังกัดพรรคเพื่อไทย โดยบรู๊ค ดนุพรมีรายชื่อเป็นผู้สมัครรับเลือกตั้ง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สส แบบบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย ลำดับที่ 25 ล่าสุดกบสุวนันท์ได้เคลื่อนไหวผ่านอินสตาแกรม กบณดานดลระบุว่า ขอแสดงความยินดีกับว่าที่สสทุกคนนะคะ ขอให้ทำหน้าที่ให้ดีที่สุด ให้สมกับที่ได้รับคะแนนเสียงจากประชาชน และขอแสดงความยินดีที่สุดกับประชาธิปไตยที่เกิดขึ้นในประเทศไทยในครั้งนี้ค่ะ แฮชแท็กพ่อหล่อบอกต่อด้วย แฮชแท็กขอบคุณทุกเมนที่แสดงความยินดีล่วงหน้าให้พี่บรู๊คด้วยนะคะ ทั้งนี้ก็มีแฟนคลับและคนในวงการบันเทิงคอมเมนต์แสดงความยินดีกันมากมาย หนึ่งในนั้นก็นักแสดงรุ่นใหญ่ดวงดาวจารุจินดา ที่เข้าไปคอมเมนต์โพสต์ดังกล่าวของกบสุวนันท์ระบุว่า ยินดีกับบรู๊คด้วยนะพร้อมอีโมจิหัวใจ